สวัสดีค่ะ สวัสดีพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ก็ มาดูน้องๆทั้งสี่เชือกนะคะนี่ มาดูน้องทั้งสี่เชือกได้รวมตัวกันอยู่ที่ บ้านหลังที่สิบสี่นะคะ โมลนุยบุญดีป้าเพนะคะ แม่ดอกรักนะคะ น้องโมลนุยก็ได้อพยพนะคะ มา จาก หมู่บ้านนะคะน้ำท่วมนะคะ วันนี้ก็มีแม่ FC นะคะ ผู้ใจดีนะคะ ได้ส่ง ผลไม้อาหารนะคะ มาให้น้องทั้งสี่เชือกนะคะนี่ นี่ค่ะ มีมันเผานะคะ มันเผาแล้วก็กล้วยแล้วก็ ฟักทองนะคะ จากแม่รัตดาวันนะคะ ที่ได้ส่งมานะคะ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็คือดรชยนันท์นะคะ ได้ส่งกล้วยนะคะ ให้ มาช่วยเหลือน้องนะคะ ช่วยเหลือน้องช้างทั้งสี่เชือก ที่ได้อพยพนะคะ มานะคะ น้ำท่วมหมู่บ้านหญ้าก็ไม่มีนะคะ หญ้าก็ไม่มีน้ำท่วมหมด วันนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านแม่ดอกรักนะคะ ก็ได้มา อาศัยป่าหญ้าแม่ดอกรักนะคะแปลง แม่ดอกรักได้เข้าโครงการแค่เชือกเดียวนะคะ ได้แปลงหญ้าสี่ไร่นะคะ น้องก็สี่เชือกนะคะ ช่วงนี้ หญ้าก็จะเริ่มหมดแล้วนะคะ เริ่มหมดจะไม่พอสำหรับน้องช้างนะคะ เพราะว่าเราตัดหญ้าให้น้อง วันละสองครั้งทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ ดู วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่พระผู้ใจดีนะคะ ที่เมตตาน้องๆนะคะ ได้ส่งผลไม้อาหารนะคะ มาให้น้องนะคะ มาดู น้องกันนะคะนี่อันนี้ก็แม่ดอกรักนะคะ อยู่ตรงนี้เราจะเอาน้องมา ผูกข้างนอกนะคะ ได้รับแสงแดดเพราะว่า อากาศหนาวมาแล้วนะคะนี่ หนาวมาได้สามวันแล้วนะคะ นี่ลมแรงมากเลยนะคะ ก็เลยเอาแม่ดอกรักมา ผิงแดดนะคะ อากาศอุ่นๆนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่นะคะ อันนี้ก็ว่าเพนะคะ นู่นน้องบุญดี น้องบุญดี ฝั่งนู้นนะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ ได้ถู เสา เพราะว่าช่วงนี้น้องจะเริ่มมีเหา ตัวแดงๆนะคะ เพราะว่าอากาศที่ฝนตกมานานแล้วนะคะ เกิด มีเหาแล้วก็คันด้วยนะคะ ให้น้องอาบน้ำแล้วก็ถูกกหลักนะคะนี่ถูเสา นี่ก็ไปดูน้องโมรานุยนะคะ อยู่ฝั่งโน้นนะคะ นะคะ เป็นน้องที่ ตัวเล็กที่สุดกว่าเพื่อนนะคะ นี่ค่ะโมรานุย อันนี้ป้าแพรนะคะ เป็น ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ นิดหนึ่ง ใหญ่กว่าโมรานุยนะคะเนี่ย อันนี้ป้าแพรก็ขนายหักแล้วข้างหนึ่งนะคะ เหลืออยู่ขนายข้างเดียว เอาไปผูก ที่ต้นไม้เล่นต้นไม้ขนายหักเลยนะคะ ขนายป้าแพรสวยงามนะคะ ไม่มีแมงนะคะ สวยกว่าแม่ดอกรัก แม่ดอกรักจากขนายจะมีแมงนะคะ เหมือนคนเราก็ว่าฟันไม่ค่อยดีนะคะ ฟันผุ ฟันเป็นแมงนะคะ วันนี้ฝนก็หยุดตกก็เริ่มมีอากาศหนาวเข้ามานะคะ นี่สามวันแล้วนะ ก็ยังชั่วนะคะ ฝนหยุดตกแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มจะลดลงนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า ลงไม่เยอะนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะไลฟ์สดผลไม้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวัน พุธนะคะ จะได้ช่วยน้องๆนะคะ ถ้ามีป่าหญ้าก็จะได้ ซื้อป่าหญ้าให้น้องๆทั้งสี่เชือกนะคะ ถ้าแม่ท่านใดที่เข้ามาก็ วันนี้ก็ ช่วยอุดหนุนผลไม้ให้น้องๆด้วยนะคะ ทั้งสี่เชือกนะคะเนี่ย แม่ก็จะไลฟ์วันพุธวันเสาร์นะคะ อาทิตย์ละสองครั้ง ดูคันมากเลยนะคะ คันคัน ยิ่งถูก็ยิ่งสน ยิ่งคันนะคะ ได้ถูก็ได้สบายตัวบ้างนะคะ เพราะว่า มีแมงเป็นเหานะคะ เป็นเหาตัวแดงๆนะคะ พากันเล่นนะคะ อากาศดีมากเลยช่วงนี้สามวันนะคะ ลม ลมโปรยๆนิดหนึ่งนะคะ อากาศก็เย็นๆนะคะ หนาวนะคะ มีลมก็ยังชั่วนะคะ ไม่ค่อยมียุงนะคะ ลมมานะคะ ตอนกลางคืนก็ไม่ค่อยมียุง เพราะว่าฝนหยุดตกก็เริ่มจะมียุงแล้วนะคะ เพราะว่ายุงก็ได้ฟัก ไข่นะคะ เริ่มจะมียุงเยอะแล้ว ช่วงนี้น้ำก็ขังนะคะ น้ำท่วม ดูบุญดีได้ถูก็คันมากเลยไม่ยอมออกเลยนะคะ ไม่ออกจากเสาเลยนะ ยิ่งถูก็ยิ่งมันนะคะ ใหญ่เลยเออทางนี้ก็เริ่มแล้ว อยากถูกับเขา สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยเร็ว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  มาทางนี้ เร็วเร็ว
มาสวยด้วยเสียงด้วย
สวัสดีสวยลูก ขอบคุณแม่ FC หน่อยลูกที่ส่งผลไม้มาให้นะคะ
เสียง เสียงดังเร็วเสียง ข้าปากไปที่นั่น
เคี้ยวอยู่นะคะ แม่ค่ะ กำลังเคี้ยวอยู่นะคะ กินอยู่ เพราะว่าแม่ดอกรักเสียงออกที่ปากนะคะ
เสียงว่ะขาเสียง
สวัสดีหน่อยจ้า
เสียง
เออขอบคุณแม่
เสียงดังด้วยลูกดังกว่านี้อีก
FC ทุกท่านนะคะ
เสียง เออเสียง เออมา
ไปลูกไป
มาลงมามา
ไปอาบน้ำกินน้ำก่อนไป
มามามา
อาบน้ำกินน้ำให้เย็นๆก่อนวะ
แค่ที่น้ำด้วยเหรอ
อ่ะ ถูคนละเสาคนละกุกหลักเลยนะคะ เพราะว่าคันได้เล่นน้ำแล้วผิว เปียกแล้วก็เริ่มคันแล้วนะคะนี่ โน่นแม่ดอกรักก็เสาโน่นบุญดีเดินมาตรงโน้น แม่ดอกรักก็ไปถู แทนที่บุญดีถูนะคะนี่ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กระดิ่งให้ช่องพลาย ทองคูณเป็นกำลังใจช่องพลาย ทองคูณ เป็นกำลังใจให้น้องๆบุญดีโมละนุยป้าเพแม่ดอกรักด้วยนะคะ ที่น้ำท่วมบ้านนะคะ อพยพมาอยู่กับแม่ดอกรัก บ้านหลังที่สิบสี่นะคะ หมู่บ้านยี่สิบหลังนะคะนี่นี่บุญดีนะคะ สวัสดีค่ะ